สี่ราศีดวงดีเกินคาด ตัวเต็งเศรษฐีใหม่งวดนี้ ดวงชะตาสี่ราศีดวงดีมีโชคลาภดวงเด่นทั้งเรื่องโชคลาภและการเงิน จัดเป็นตัวเต็งเศรษฐีใหม่งวดนี้กันเลยทีเดียว หลังดาวสามดวงย้ายราศีราศีไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ราศีแรกได้แก่ชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดวงการงานของชาวราศีเมถุน มีโอกาสได้พบเจอกับความสุขความสมหวัง ความสำเร็จที่คุณรอมานาน หรือหากรอคำตอบอะไรอยู่จะได้สมหวังได้รับคำตอบที่ดีอย่างแน่นอน ส่วนดวงการเงินชาวราศีเมถุน ถือว่าเป็นตัวเต็งเป็นราศีที่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหม่มากเลยราศีหนึ่ง หากบริหารจัดการเงินดีๆ ก็จะยิ่งร่ำรวยแบบนอนสต็อปกันเลยค่ะ ส่วนความรักคนมีคู่ที่ผ่านมาเจออุปสรรคทำให้คุณและคนรักเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ต่อมาราศีที่สองได้แก่ชาวราศีสิงห์ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายน สัปดาห์นี้เหนื่อยจริงอะไรจริง เพราะชาวราศีสิงห์จะเจองานรุมทั้งงานใหม่งานเก่า แต่สุดท้ายจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ส่วนดวงการเงินไม่ผิดหวังแน่ หากคิดหวังเรื่องเงินทองจะได้ตามประสงค์ แถมมีโอกาสได้โชคลาภติดปลายนวมอีกต่างหาก สำหรับดวงความรัก คนมีคู่เรื่องความรักยังไม่แน่นอน อย่างลุ่มๆดอนๆดีบ้างไม่ดีบ้าง สามวันดีสี่วันไข้ ทางที่ดีควรระวังไว้ก่อนจะดีที่สุด ราศีที่สามชาวราศีกุม คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม ดวงชะตาถือว่าดีไม่มีใครเกิน ในช่วงนี้งานของชาวราศีกุมจะก้าวหน้าและขับเคลื่อนไปด้วยความขยันทั้งหมด หากคุณยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มาก แม้ว่าจะไม่เคยได้รับแรงหนุนจากคนอื่น แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ส่วนดวงการเงินได้รายได้มาก แถมมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในอีกไม่นานนี้อีกด้วย สำหรับความรักคนมีคู่ มีโอกาสใกล้ชิดเพื่อกระชับความรักกันอีกครั้งค่ะ และราศีสุดท้ายคือชาวราศีธนู คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนู ถือเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานอันดับต้นๆ เพราะชาวราศีธนูไม่ว่าจะทำงานแนวไหน อาชีพอะไรก็บอกได้เลยว่า ปังทั่วหน้า แน่นอน แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวง ส่วนการเงินถือว่าดี มีรายได้เข้ามาตลอดอย่างไม่ขาดสาย แถมมีโอกาสได้เงินหรือโชคลาภแบบไม่คาดคิดอีกด้วย สำหรับความรักคนมีคู่ยังรักกันดี ไม่ว่าใครก็แทรกแซงกลางไม่ได้ค่ะ